สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะคะ นี่เป็นคลิปดวงนะคะ รายเดือนประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ในครึ่งเดือนหลังนะคะ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะคะ อาจารย์ไม่แนะนำให้นำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ เพราะว่านี่คือคำทำนายโดยรวมนะ อาจารย์แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ ส่วนใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอด ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยนะ ในช่วงเดือนนี้นะจ๊ะ อาจารย์มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะคะ ใครที่เข้ามาดูดวงกับอาจารย์นะคะ อาจารย์จะเสริมแถมนะคะ วอลเปเปอร์เสริมดวงฟรีไปเลยนะคะ หนึ่งเรื่องนะ ขอบคุณมากนะคะ ใครที่กด Super Thanks แล้วก็กดติดตามกดเป็นสมาชิกให้อาจารย์นะคะทำให้อาจารย์นะคะดีใจแล้วก็เอ่อมีความรู้สึกอยากจะทำคลิปดีๆนะ ออกมาให้ทุกคนอีกนะคะ มาต่อกันที่ชาวราศีพฤษภนะคะ หรือลัคนาราศีพฤษภนะ ของอาจารย์จะดูได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ ใครที่ไม่รู้เวลาเกิดก็ไม่เป็นไรเนาะ สามารถดูตามวันเดือนปีได้เลยนะคะ ตามโหราศาสตร์ไทยได้เลยนะ ในช่วงแรกอาจารย์จะขออนุญาตสับไพ่ก่อนเนาะ เพื่อความแม่นยำของคลิปนะคะ ใครที่รอไม่ไหวนะ อาจารย์แนะนำให้เลื่อนไปในช่วงของคำทำนายได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะ มาเรามาเริ่มกันเลยจ้า มาเริ่มกันที่สุขภาพกันก่อนเลยนะ ชาวราศีพฤษภ เอ่ออาการติดเชื้อต่างๆกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ ให้ระวังเป็นพิเศษนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ส่งผลให้สุขภาพหรือภูมิแพ้กำเริบ อาจจะติดเชื้อไข้หวัดนะคะ ในช่วงนี้นะ ได้ข่าวมาว่าโควิดกลับมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภจะต้องระวังให้ดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีอาการปวดบริเวณแขน ฝ่านิ้วนิ้วล็อกได้นะคะ ต่อไปมาเรื่องโชคลาภกันบ้างค่ะ โชคลาภนะ คาดหวังเยอะก็เจ็บเยอะนะคะ คาดหวังน้อยก็เจ็บน้อยเบาได้เบาเรื่องโชคนะ ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ ให้ใจเย็นๆไปก่อนนะ อย่าเพิ่งทุ่มเงินเยอะนะคะ อ่ะ เรามาดูไพ่ออราเคิลกันค่ะ มาเริ่มกันที่การงานกันก่อนเลยจ้า ในช่วงนี้นะ การงานคุณมีเกณฑ์ได้ทำงานร่วมกับคนที่รู้จักนะคะ แล้วก็ เอ่อมีเกณฑ์ทำงานผิดพลาดนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ มีผู้ใหญ่คอยดูแล้วก็คอยให้การสนับสนุนและคอยหนุนหลังคุณอยู่นะคะ ในช่วงนี้ ช่วงนี้นะเป็นช่วงปล่อยของของคุณเลยนะคะ เอ่อพละกำลังหรือว่าแรงของคุณนะคะ จะมานะคะ ในช่วงนี้นะ เวลาทำงานเนี่ย ชิ้นไหนก็ทำสุดความสามารถเลย งานคุณเลยออกมาดี คุณอิน เวลาคุณทำงานคุณจะอินมากๆเลยอ่ะ เออ คุณก็คุณจะเป็นคนที่อินกับการทำงาน แล้วก็เต็มที่กับการทำงานนะคะ มันเลย มันเลย มันเลยทำให้ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เอ็นดู แล้วก็การงานเนี่ยออกมาดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การงานมีโอกาสก้าวหน้านะจ๊ะ ต่อไปมาต่อกันที่การเงินกันบ้างค่ะ การเงินใครที่หวังเงินก้อนนะคะ ในช่วงนี้นะ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนหรือว่าลูกหนี้นะคะ มีเกณฑ์นำเงินมาคืนให้นะคะ โอ้ แล้วก็เขานำนำมาคืนเร็ว แล้วก็เยอะกว่าที่ที่เราคิดอีกนะคะเนี่ย หาเงินได้จากความสามารถของตัวเองนะคะ ต้องออกแรงเนาะ บางคนชอบทำงานคนเดียวมากกว่าทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะ เอ่อ และก็ในช่วงนี้นะ มีแรงหาเงิน มีแรงหาเงินมากๆ มีแรงหาเงิน มีแรงทำงาน เอ่อ แล้วก็มีเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามคำที่ที่ว่าเลยนะคะ ตามไพ่ใบนี้เลยก็คือเติมไฟนะคะ เอ่อ ใครที่เล่นหุ้น เอ่อ หรือว่าเล่นพอร์ตนะคะ หรือว่ามีเงินฝากนะคะ อาจจะมีเงินฝากเพิ่มขึ้น หรือว่าอาจจะได้เพิ่มขึ้นนะคะ จากตรงนี้ด้วยนะ อือหือ และค่ะ ยังแต่คุณเนี่ยเป็นคนที่ยังไม่พอใจกับกับรายได้ปัจจุบันเนาะ อยากมีรายได้เพิ่มเข้ามาอีกนะคะ ดูจากอันนี้แล้วคุณจะได้นะ แล้วคุณจะได้รายได้ที่ที่คุณหวังนะคะ ที่คุณอยากมีเพิ่มนะ จะได้นะจ๊ะ เรื่องการเงินนะ ปังสุดๆไปเลยจ้า หลังจากนี้นะ จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆเนาะ ประตูเปิดแล้วนะคะ เตรียมต้อนรับ เตรียมรับเงินรับทองได้เลยจ้า ต่อไปมาต่อกันที่ความรักนะคะ ความรักของอาจารย์จะมีทั้งหมดสามสถานะด้วยกันนะ ก็คือจะมีสถานะโสด คนมีคู่ คือคนที่คุยแล้วก็คบกันเกินหกเดือน อาจจะแต่งงานหรือว่ายังไม่แต่งงานก็ได้นะคะ แล้วก็คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คือคนที่คุยแล้วก็คบกันยังไม่ถึงหกเดือนนะคะ คนโสด อ่ะ มาเริ่มกันที่คนโสดนะ คนโสดจ๋าที่ผ่านมานะ คุณเจ็บช้ำกับความรักมาก คุณมีบาดแผลเกี่ยวกับความรัก เอ่อ เหมือนโดนทำร้าย คือเหมือนคุณรู้สึกว่าทำไมเราถึงโชคไม่ดี เรื่องความรักเนาะ เรื่องการงาน การเงินคุณโชคดีมากเลย แต่ทำไมความรักที่ไรไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะ อืม จริงๆแล้วคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองมากๆเลยนะ แต่ว่าไพ่บอกขึ้นมาเลยค่ะว่าหลังจากนี้จะเจอคนดีเข้ามาแล้วนะ คนโสด จะเจอคนดีเข้ามา เจอคนที่มีนิสัยคล้ายๆกัน เจอคนที่ดูแลอบอุ่นนะคะ เอาใจใส่เก่งนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตรงสเปคนะ ตรงสเปค แต่ต้องเลือกให้ดีๆนะ เพราะว่ามันจะมีทั้งดี แล้วก็ไม่ดีเนี่ยเข้ามาทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องให้เวลาเนาะ แล้วก็อย่ารีบร้อน เลือกดีๆค่ะ แล้วจะไม่ผิดหวังนะคะ คนโสดนะ ต่อไป คนมีคู่กันบ้างค่ะ คนมีคู่ คุณกับเขาเป็นคนที่เก่งทั้งคู่เลยอะเป็นคนที่มี power ทั้งคู่เลยนะ จริงๆบางทีมันก็คุยกันยากนะ เก่งกับเก่งอะนะคะ จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นฝ่ายที่ยอมบ้างนะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็ จะคุยกันไม่รู้เรื่อง ต่างคนต่างมี power นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องใดที่เรายอมได้ก็ต้องยอมนะ คนนี้เป็นคนดี เป็นคนที่ถูกใจ เป็นคนที่ตรงสเปคคุณ แล้วก็เป็นคนที่ดีกว่าที่คุณเคยเจอมานะคะ คนมีคู่ถามว่าเป็นเนื้อคู่ไหมเป็นเนื้อคู่ค่ะ คบกับคนนี้แล้วนะคะ จะทำมาค้าขึ้น ดวงเสริมเรื่องการเงินกันค่ะ โอ้โห ปังไม่ไหวนะ คนมีคู่นะ ต่อไปคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ อุ๊ย เป็นชาวต่างชาติหรือเปล่า ถ้าไม่เป็นชาวต่างชาติก็อาจจะเป็นคนไกลต่างถิ่นต่างแดนนะ ดูเหมือนกับว่าคุณวาดฝันกับเขาไว้เยอะมากๆแล้วนะ ทั้งๆที่ยังคบกันไม่ไม่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์พัฒนาไปแบบรวดเร็วเลยอะเร็วมาก รู้สึกว่าใช่ปุ๊บ แล้วก็พัฒนากันไปเลย ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ ศึกษาดูใจกันเนาะเอ่อพากันไปเที่ยวพักผ่อนบ่อยๆนะคะ แล้วเราจะได้เข้าใจว่าเขาเป็นคนนิสัยยังไง จะได้เรียนรู้กันนะคะ เป็นช่วงโอกาสของการเรียนรู้กันนะ คนคนนี้จะเข้ามาแบ่งเบาภาระของคุณด้วยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะ อ่ะเรามาดูกันว่าไพ่มีอะไรอยากบอกอยากเตือนคุณคะในเดือนนี้ ในเดือนนี้ อี ใครนะคะที่อยากมีลูกนะคะ มีโอกาสมีลูกนะ ใครที่ยังไม่เจอคู่ ยังไม่มีคู่มีโอกาสเจอคู่นะคะ ดูสิมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดเปิดใจเลยจ้าตามไพ่เลยนะ ใครที่อยากมีลูกมีบุตรก็มีได้นะคะ โอ้โห น่ารักมากๆเลย แล้วก็คนมีคู่นะคะ คุณต้องคุยกันเยอะๆอย่ามีทิฐิต่อกัน อย่าหันหลังให้กันนะคะ งอนกันต้องรีบคุยกัน อย่างงอนข้ามคืนข้ามวันนะคะ มันจะทำให้ปัญหาเล็กกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้นะ เรามาดูกันว่าพระแม่การีมีข้อความอะไรฝากถึงคุณคะ ได้ไพ่พระแม่การีหมายเลขสามสิบสี่นะ เรามาดูกันว่าพระแม่มีอะไรอยากบอกคุณคะ หนึ่งในพลังอำนาจของพระแม่องค์นี้คือความสามารถที่จะเปิดรับสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิต โดยปราศจากความกลัว บางครั้งความเจ็บปวดในอดีตก็ทำให้เราเป็นคนที่ปิดตัวเอง ซึ่งการทำเช่นนั้นจะทำให้เราพลาดของขวัญที่จักรวาลนำมาให้เราได้ เราจึงควรมองโลกในแง่ดีไว้ นอกจากนี้สามารถท่านยังสามารถ ที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาและขับไล่สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต ท่านจะประทานพรให้เรามีความเชื่อมั่นที่จะไล่ตามความฝันด้วยใจที่เปิดกว้างและกระตือรือร้นที่จะทำให้สำเร็จ ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจที่จะเปิดใจกับสิ่งต่างๆ พระแม่จะช่วยปกป้องคุ้มครองไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามาใกล้คุณ รวมถึงพลังงานลบจากผู้อื่นด้วย ท่านจะบันดาลการเปิดใจกว้างในขอบเขตที่เหมาะสม ซึ่งจะนำพาความสุขสงบสุขมาสู่ใจคุณ และใจที่มีความสุขจะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ จงเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว แล้วทำให้ดีที่สุดด้วยหัวใจ ถ้าสิ่งใดไม่เป็นไปตามที่เราคิด ให้ปล่อยไปอย่าเก็บเอาไว้ในใจ จงกล้าที่จะปลดปล่อย แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่ดีนะคะ ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกคนนะคะ มีความสุขร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ